รอบรู้ปีศาจแดงประจำการเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม เดินหน้ากันต่อเนื่องนะครับกับความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด หลังจากช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหรือคือช่วงหลังจากปิดดีลของไบรอัน เอบูโมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้ความเคลื่อนไหวของพวกเขามีชีวิตชีวาเพิ่มมากขึ้น ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันมีผลพวงมาจากประตูฝั่งขาออกที่พวกเขาระบายดีลระดับตัวเป้งออกได้แน่นอนแล้วหนึ่งดีลนั่นคือมาคัส แรชฟอร์ดที่ย้ายไปบาร์เซโลนาแม้จะเป็นเพียงในรูปแบบของสัญญาเช่ายืมตัวจนจบฤดูกาลก็จริง เพราะว่าเมื่อมองจากค่าใช้จ่ายที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดประหยัดไปจากค่าเหนื่อยของนักเตะรายนี้ทำให้พวกเขาสามารถหายใจหายคอได้คล่องมากขึ้นกว่าเดิมในการเดินดีลฝั่งขาเข้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าที่ถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆกับตัวเลือกในหน้าสื่อหลักๆก็คือโอลลี่วัตกินของแอสตันวิลล่าเบนจามินเซสโกของแอร์เบไลซิกและนิโคลัสแจ็กสันกองหน้าจากเชลซีที่ร้อนแรงขึ้นมาตามลำดับบนหน้าสื่อในหลายวันที่ผ่านมาเริ่มต้นที่กระแสของเบนจามินเซสโกล่าสุดมีข้อมูลน่าสนใจเพิ่มเติมซึ่งสื่อต่างประเทศอ้างถึงสายสัมพันธ์ที่น่าสนใจกรณีคริสโตเฟอร์วิเวลหัวหน้าฝ่ายสรรหาบุคลากรคนปัจจุบันของปีศาจแดงเคยทำงานภายใต้สังกัดแอร์เบไลซิกมาก่อนและกำลังมีบทบาทสำคัญตามคำกล่าวอ้างของฟาบริซิโอโรมาโนซึ่งย้ำไว้ถึงจุดนี้นะครับว่าอย่างที่ผมบอกคุณไปแล้วว่าเบนจามินเซสโกจะเป็นส่วนหนึ่งในตัวเลือกตำแหน่งกองหน้าของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแต่ผมต้องย้ำข้อชี้แจงด้วยเช่นกันว่านี่ไม่ใช่ตัวเลือกเดียวซึ่งกระบวนการตัดสินใจร่วมกันภายในสโมสรยูไนเต็ดจะเป็นสิ่งสำคัญที่กำหนดท่าทีของพวกเขาในเรื่องนี้ยูไนเต็ดยังมีเงินอีกจำนวนหนึ่งในสถานะพร้อมถูกใช้แต่ยังไงก็ขึ้นอยู่กับความเป็นไปได้ในส่วนฝั่งขาออกด้วยเหมือนที่เราวิเคราะห์กันมาตอนนี้มาคัส แรชฟอร์ดออกไปแล้วที่เหลือคืออันโตนี่ที่มีเรอัลเบติสกำลังเดินดีลจริงจังมาตลอดและซานโชไปจนถึงกานาโชสำหรับเบนจามินเซสโกผมพูดไปแล้วว่าภายในยูไนเต็ดหยิบชื่อนี้มาพูดถึงกันมากในช่วงหลังแต่การเจรจาใดๆยังไม่เกิดขึ้นเพียงแต่จุดที่น่าสนใจต้องไม่ลืมนะครับว่าในทีมบริหารของยูไนเต็ดพวกเขามีคริสโตเฟอร์วิเวลซึ่งรู้จักดีกับทางเบนจามินเซสโกเพราะมาจากเครือข่ายเรดบูลกรุ๊ปและทำให้มีการพูดถึงชื่อกันภายในแต่สุดท้ายคงต้องรอดูว่ายูไนเต็ดจะเลือกเซสโกจริงหรือไม่เพราะอย่างที่บอกครับพวกเขาไม่ได้มีตัวเลือกไว้คนเดียวทุกอย่างมันจะขึ้นอยู่กับฝั่งขาออกหลังจากนี้ของพวกเขาด้วยว่าจะเป็นยังไงสำหรับเคสของเบนจามินเซสโกหลายสื่อลงเนื้อหาอย่างหนึ่งที่ตรงกันคือหากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตัดสินใจเดินหน้ากับดีลนี้จริงๆพวกเขาก็น่าจะอยู่ในสถานะได้เปรียบเมื่อมีประเด็นเชื่อมโยงจากคริสโตเฟอร์วิเวลที่นอกจากจะรู้จักผู้เล่นพอสมควรแล้วยังเคยทำงานภายใต้แอร์เบไลซิกอีกด้วยแต่ในขณะเดียวกันดีลนี้ส่วนที่ดูยากและยังห่างไกลจากความเป็นไปได้คือเรื่องของค่าตัวเพราะเบนจามินเซสโกนั้นมีค่าตัวที่ถูกประเมินและมีตัวเลขที่แอร์เบไลซิกตั้งไว้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์เพราะแบบนั้นเองสื่อถึงวิเคราะห์ว่าดีลนี้เป็นไปได้มากหรือน้อยมันขึ้นอยู่กับกระบวนการฝั่งขาออกของปีศาจแดงว่ามีประสิทธิภาพได้แค่ไหนด้วยนั่นเอง ขณะที่ตัวเลือกกองหน้าอีกรายอย่างนิโคลัสแจ็กสันซึ่งในแง่ความเป็นไปได้นั้นถูกระบุอยู่ในระดับสูงเนื่องจากปัจจัยสำคัญคือการมาของเลียมดีแลบและเจ้าเปโดที่เชลซี import มาหมาดๆถือว่ากระทบโดยตรงต่อตำแหน่งในแนวรุกซึ่งทางนิโคลัสแจ็กสันนั้นเดิมทีก็เป็นที่สนใจจากหลายทีมอยู่ก่อนแล้วสกายสปอร์ตระบุแม้จะมีสายสัมพันธ์เคยเล่นให้กับอูไมเอเมรี่สมัยอยู่เบียเรอัลอีกทั้งตัวกุนซือชาวสเปนิชของวิลล่าเองก็ให้ความชื่นชมไว้สูงแต่ความเป็นไปได้ที่แอสตันวิลล่าจะสนใจดีลนี้นั้นยังถือว่ามีอยู่น้อยด้านเอซีมิลานเองก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ถูกโยงกับนิโคลัสแจ็กสันแต่การเจรจาผ่านตัวกลางในเบื้องต้นนั้นยังมีข้อขัดแย้งหลักๆก็คือเรื่องของค่าตัวอีกทั้งเอซีมิลานนั้นก็มอง choice รัสมุสฮอยลุนของปีศาจแดงไว้ด้วยเหมือนกันทำให้พวกเขาอาจจะดูท่าทีการขยับในส่วนตำแหน่งกองหน้าของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนว่าถ้าเติมตัวใหม่เข้ามาแล้วจะกระทบให้ยูไนเต็ดเปิดท่าทีในการขายกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กของตนเองออกไปหรือไม่ซึ่งสำหรับเอซีมิลานตามข่าวยังลงด้วยนะครับกับความสนใจที่มีต่อชองฟิลิปมาเตต้าของคริสตัลพาเลซซึ่งชื่อของชองฟิลิปมาเตต้านั้นค่อนข้างเป็นที่นิยมกันมากในหมู่แฟนผีเพียงแต่ความเชื่อมโยงในหน้าข่าวนั้นค่อนข้างน้อยจนหาน้ำหนักให้หน้าตามต่อได้ยากหลักๆแล้ว Sky Sport ชี้ถึงท่าทีของเชลซีนั้นไม่ได้เร่งร้อนหรือจำเป็นต้องขายผู้เล่นโดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้าที่ณวันนี้ demand ในตลาดสูงมากๆจากการที่มีหลายสโมสรมองหาการเสริมทัพตำแหน่งนี้ถ้าแม้ว่าเชลซีจะไม่ได้มีความเร่งร้อนเรื่องต้องขายนักเตะแต่นั่นก็ยังการันตีไม่ได้เช่นกันว่าอนาคตของนิโคลัสแจ็กสันจะอยู่ในสแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไปหลังจบตลาดหน้านี้แต่ถ้าอ้างอิงตามข้อมูลของคาเวโซเฮกูนักข่าวของ Sky Sport วิเคราะห์เรื่องค่าตัวเอาไว้ว่าทางเชลซีต้องการขายนิโคลัสแจ็กสันจริงก็คงอยากได้ไม่ต่ำกว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านปอนด์ตัวเลขนี้ถือว่าค่อนข้างห่างไกลจากความเป็นไปได้ที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะเข้าไปทำดีลแน่ๆเมื่อมองจากข้อจำกัดในการเดินงานตลาดรอบนี้ของปีศาจแดงต่อที่ชื่อของโอลลี่วัตกินกองหน้าของแอสตันวิลล่าดีกรีทีมชาติอังกฤษมีประสบการณ์บนเวทีพรีเมียร์ลีกเป็นทุน Sky Sport เริ่มเรื่องที่อนาคตของโอลลี่วัตกินกับทางวิลล่านั้นเริ่มมีเครื่องหมายคำถามมาตั้งแต่ตอนตลาดหน้าหนาวมกราคมที่ผ่านมาซึ่งตอนนั้นอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอขอซื้อเข้าไปทำให้ทางวิลล่าเองก็เล็งเห็นถึงความต้องการตัวที่ตลาดมีต่อผู้เล่นของพวกเขาจุดที่ทำให้ดีลนี้น่าสนใจสำหรับปีศาจแดงตามที่สื่ออ้างนอกจากประสบการณ์การเล่นในลีกอังกฤษได้แน่นอนแล้วก็คือเรื่องของค่าตัวที่เชื่อกันว่าคงไม่แพงทะลุเท่าเบนจามินเซสโกหรือเวกเตอร์โยเคเลสและทางปีศาจแดงให้ความสนใจในตัวผู้เล่นรายนี้มาพอสมควรแล้วไม่ใช่เพิ่งเคยเกิดขึ้นเพียงแต่ยังไม่เคยมีการเจรจาระหว่างสองสโมสรถึงความเป็นไปได้หรือเงื่อนไขอะไรในขั้นต้นที่จะเดินดีลสกายสปอร์ตวิเคราะห์เอาไว้นะครับว่าด้วยศักยภาพของโอลิวัตกินเขาสามารถเป็นกำลังสำคัญให้ทีมไหนก็ได้ในพรีเมียร์ลีกนั่นทำให้แอสตันวิลล่าที่รู้ข้อนี้ดีคงจะไม่ปล่อยตัวเขาง่ายๆเพราะเจ้าตัวเองก็ยังเป็นผู้เล่นระดับ key man สำคัญของทีมคนหนึ่งในปัจจุบันสกายสปอร์ตยังเพิ่มอีกหนึ่งชื่อน่าสนใจในส่วนกองหน้าของปีศาจแดงนั่นคือแรนดัลโคโลมูอานี กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสที่เป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมาตลอด แม้มีบางช่วงที่มีชื่อตกหล่นจมหายไปบ้าง สกายสปอร์ตยืนยันนะครับว่าปีศาจแดงเคยสอบถามเกี่ยวกับดีลของแรนดัลโคโลมูอานีแบบจริงๆจังๆมาแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งเวลานั้นนอกจากปีศาจแดงแล้วก็ยังมีท็อตแนมฮอสเปอร์อีกทีม แต่สุดท้ายแล้วนักเตะเลือกที่จะไปเล่นให้ยูเวนตุสแบบยืมตัวจนจบครึ่งหลังของฤดูกาลแทน ส่วนต้นสังกัดปัจจุบันของเขาจริงๆก็คือปารีสแซงต์แชร์แมง โดยที่มียูเวนตุสเป็นทีมเต็งที่สนใจอยากทำดีลขาดถาวรในหน้าร้อนนี้ หลังจากช่วงยืมตัวแรนดัลโคโลมูอานีไปมีผลงานดียิงถึง แปด ประตูจาก สิบหก เกมลีก ทว่าการเจรจายังคงไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ ซึ่งความยืดเยื้อตรงนี้เองที่ทำให้สกายสปอร์ตมองว่ามันเป็นช่องโอกาสที่เปิดให้ทีมอื่นกระโจนเข้ามาเล่นในดีลนี้แล้วฉวยตัวแรนดัลโคโลมูอานีไปร่วมทีม ส่วนกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดถูกโยงเป็นหนึ่งในชื่อสโมสรที่จะทำสิ่งนั้น ทว่าการที่ตัวนักเตะมองเป้าหมายหลักคือต้องเป็นทีมที่เล่นในแชมเปี้ยนลีกอาจทำให้ภาษีที่แมนยูจะเข้าไปเจรจาดีลนี้ เพื่อโน้มน้าวใจผู้เล่นนั้นอาจจะมีน้อยและเป็นไปไม่ได้ ต่อกันที่อนาคตของอเลฮันโด กานาโชซึ่งเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นรอการระบายของปีศาจแดง อย่างแรกเลยคือมีการคอนเฟิร์มแล้วนะครับว่าเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ร่วมเดินทางไปกับทีมในการทัวร์สหรัฐอเมริกา พร้อมๆกับฝั่งขาออกคนอื่นๆ อย่างอันโตนี่และไทเรลมาเลเซีย และจาดอนซานโช ซึ่งรายหลังนี้ดีลกับยูเวนตุสยังไม่สะเด็ดน้ำจนถึงขณะนี้อ้างอิงตามความคิดเห็นของเกรมเบลลี่ นักข่าวฝั่งอังกฤษระบุว่าหลักๆแล้วเรารู้ข้อมูลตรงนี้กันดีครับว่ากานาโชปรารถนาจะเล่นอยู่ในอังกฤษต่อไป และทำให้มีทางเลือกเป็นไปได้ค่อนข้างหลากหลายแอสตันวิลล่าเองก็ถือเป็นทางเลือกย้ายทีมที่ดี ผมมีแหล่งข่าวที่อ้างว่าตัวของอเลฮันโด กานาโชนั้น มีการสำรวจข้อมูลไว้ล่วงหน้าเช่นกันหากต้องได้ร่วมงานกับอูไนเอเมรี่จริงๆ นั่นรวมถึงตัวเขาเองก็ได้รับฟังเรื่องราวเชิงบวกของแอสตันวิลล่าและกุนซือของพวกเขามาบ้างแล้วเช่นกัน เราพอจะพูดได้ว่าเขาเองก็สนใจย้ายไปแอสตันวิลล่าอยู่เหมือนกันขณะที่เจมส์ดักเกอร์ค่ายเทเลกราฟระบุถึงตัวเลขค่าตัวที่เป็นไปได้หากเกิดการย้ายทีมของกานาโชคือน่าจะอยู่ที่ราวๆ สี่สิบ ล้านปอนด์ โดยตัวเลขนี้ต้องย้ำนะครับว่าเป็นตัวเลขที่เจมส์ดักเกอร์กำกับว่าคือตัวเลขที่ฝั่งผู้ซื้อหลายทีมที่กำลังมองดีลนี้อยู่ เชื่อว่ามันคือตัวเลขที่เหมาะสมไม่ใช่ตัวเลขที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำหนดแต่อย่างใด แต่ตัวเลขดังกล่าวนี้จะไปสอดคล้องกับข้อมูลของคริสวิลเลอร์รายงาน นั่นคือฝั่งนั้นระบุว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะพร้อมพิจารณาดีลแน่นอนหากมีทีมใดก็ตามสนใจและยื่นมาในเรท สี่สิบ ล้านปอนด์ สำหรับอเลฮันโด กานาโชนั้น นอกจากจะถูกโยงกับแอสตันวิลล่าเป็นทีมล่าสุด เขายังได้รับความสนใจจากท็อตแนมฮอสเปอร์ รวมทั้งในอีกทางหนึ่งก็ยังไม่สามารถตัดชื่อของเชลซีออกไปจากความน่าจะเป็นไปได้เช่นกัน เพิ่มเติมในส่วนของคริสวิลเลอร์ยังอ้างด้วยนะครับว่าดีลของอันโตนีที่รอการย้ายทีมนั้น ปีศาจแดงก็มีจุดยืนตัวเลขค่าตัวเริ่มต้นที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ ซึ่งหากพวกเขาสามารถหาผู้ซื้อมารองรับสองผู้เล่นรอการระบายนี้ได้เร็ว พวกเขาจะถือว่ามีเงินทุนเพิ่มเติมมากพอในระดับน่าสนใจมากขึ้น เพราะจะทำให้การเดินตลาดตำแหน่งกองหน้าเปิดกว้างในแง่ของตัวเลือกและศักยภาพในการเจรจาสำหรับพวกเขาเอง ปิดท้ายเช้านี้หากไม่มีอะไรผิดพลาดแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอาจได้เห็นการเปิดตัวไบรอัน เอ็มบูโม่ไปเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาแล้วนะครับ เช่นเดียวกับในส่วนของมาคัส แรชฟอร์ดกับบาร์เซโลนาเองก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหลังจากตัวนักเตะเดินทางไปที่คาตาลันเป็นที่เรียบร้อย และเมื่อคืนก็มีข่าวออกมาแล้วนะครับว่าเจ้าตัวนั้นผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายแล้วด้วย เหลือแค่รอการเปิดตัวเท่านั้นไม่ต่างกับเคสของไบรอัน เอ็มบูโม่กรณีของมาคัส แรชฟอร์ดรอบวันที่ผ่านมายังมีความเห็นของปอล ป็อกบาที่นั่งพูดคุยกับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอย่างไอโชสปีดและบางช่วงบางตอนนั้นป็อกบาถูกถามถึงกรณีที่แรชฟอร์ดต้องออกจากปีศาจแดง เนื้อหาก็คือผมคิดว่ามันบ้ามากนะ แต่ผมก็ดีใจแทนมาคัสด้วยเช่นกัน สโมสรริบเบอร์เสื้อเขาไปแบบนั้น มันคือการที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังจะสูญเสียผู้เล่นชั้นยอด นั่นเป็นโชคร้ายมากๆสำหรับพวกเขา และพูดตรงๆ มันเป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆสำหรับบาร์เซโลนาผมไม่ได้กล่าวถึงยูไนเต็ดด้วยซ้ำ เพราะพวกเขาซื้อผู้เล่นเข้ามาหลายคน ผู้จัดการทีมคนใหม่ก็อยากทำตามวิถีในแบบของเขา ผมคิดอย่างนั้นนะ และมันก็ไม่ใช่ความผิดพลาดของผู้จัดการหรอก ถ้าเขาไม่ศรัทธาในใคร เพราะสุดท้ายถ้าเขาไม่ชนะ พวกเขาก็จะโดนไล่ออกไปเองความคิดเห็นดังกล่าวทำให้แฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเองก็เสียงแตกเป็นสองฝั่งนะครับ ทว่าอย่างหนึ่งที่เป็นสัจธรรมในคำพูดของปอล ป็อกบา นั่นคือเรื่องของชัยชนะและความสำเร็จเป็นรูปธรรมในการทำทีม เพราะสุดท้ายแล้วผู้จัดการทีมวัดกันที่จุดนี้เพียงอย่างเดียวจริงๆ และนั่นเป็นโจทย์ท้าทายการทำงานที่รอรูเบน อโมริมในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่นานนี้แล้วแหละครับ